ฮวงจุ้ยที่ดีก็ถือเป็นตัวเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภของคุณได้นะคะ ดังจะเห็นได้จากหลายท่าน ได้นำศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยมาใช้กับบ้านเรือน อาคารสถานที่รวมถึงกิจการร้านค้า เพราะมีความศรัทธาในเรื่องศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย ในวันนี้เราจะขอพูดถึงฮวงจุ้ยของกระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์ที่ดีก็ควรจะมีลักษณะของฮวงจุ้ยที่ดี ฮวงจุ้ยที่ดีก็เป็นลักษณะที่ดีที่เงินอยากอยู่นะคะ ฮวงจุ้ยที่ดีก็จะช่วยเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภมาให้กับคุณได้ รูปแบบของกระเป๋าสตางค์ที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยก็ควรจะเป็นลักษณะของกระเป๋าสตางค์รูปทรงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมทรงขอนไม้ หรือไม่ฉะนั้นก็อาจจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมขอนไม้นิดๆแบบนี้ เพราะตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยจะถือว่าลักษณะกระเป๋าสตางค์ที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมทรงขอนไม้ จะหมายถึงความเจริญงอกงามและความอุดมสมบูรณ์ของเงิน และรูปแบบของกระเป๋าสตางค์ก็จะต้องมีลักษณะเป็นซิปรอบเก็บเรียบ หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นลักษณะมีแม่เหล็กดึงดูดเงิน ซึ่งลักษณะอย่างนี้ถือว่าเป็นลักษณะที่ดีตามหลักของฮวงจุ้ย และที่สำคัญด้านในของกระเป๋าสตางค์ค่ะ ควรจะมีช่องใส่บัตรจำนวน แปด ช่องนะคะ เพราะเลข แปด เป็นเลขแห่ง infinity และเป็นเลขที่ชาวจีนมีความเชื่อเป็นเลขแห่งการเงิน เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ครั้งต่อไปลองหากระเป๋าสตางค์ที่มีฮวงจุ้ยที่ดี เพื่อเป็นตัวเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภมาให้กับคุณนะคะ